ยำปลาทูเมนูเฮ็ดกินง่ายๆ สไตล์ไอดินถิ่นบ้านบ้าน กินแซ่บแบบง่ายๆ ลองเบิ่งได้จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เมนูมื้อนี้จะมาเฮ็ดยำปลาทูจ้า วัตถุดิบเฮาก็จะมีปลาทูจ้า แกะเนื้อไว้แล้วเรียบร้อย แครอท บักนาว ถั่วฝักยาว พริกหั่น พริกสดหั่น ผักชีหั่น ใส่รากผักชีหั่นนำจ้า มันจะได้หอมๆ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนวิธีการเฮ็ดกันเลยจ้า ก่อนอื่นก็จะใส่พริกสดหั่นลงไปก่อนจ้า ความเผ็ดเอาตามมักเลยเด้อจ้า ใส่น้ำตาลลงไป ผงปรุงรส 1 ช้อนจ้า น้ำตาล 1 ช้อนชา น้ำปลาลงไป 1 ช้อนจ้า คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนเนาะจ้า คนน้ำยำซะก่อนจ้า เราจะบีบบักนาวลงไปสักหน่อยหนึ่งจ้า บ่ฟ้าวใส่หลายเนาะจ้า เดี๋ยวรอชิมรสซะก่อน ถ้าเกิดว่ามันบ่พอดีค่อยเติมเพิ่ม ถ้าเราใส่เค็มจัด เปรี้ยวจัดลงไปแล้วเดี๋ยวมันจะแก้ยากจ้า พอเราคนน้ำยำแล้วแล้ว คราวนี้ก็จะใส่เป็นปลาทูลงไปจ้า ปลาทูที่สุกแล้วแกะเนื้อ ทอดสุกแล้วจ้า แล้วก็แกะเนื้อไว้แล้วเรียบร้อยลงไป คนให้ปลาทูมันเข้ากันกับน้ำยำดีก่อนจ้า คลุกเคล้าให้มันเข้ากันดีก่อน จากนั้นก็จะตามด้วยถั่วฝักยาวจ้า ที่หั่นไว้แล้ว ตามด้วยแครอท คนส่วนผสมให้เข้ากันจ้า แล้วคราวนี้ก็จะ เดี๋ยวจะชิมรสชาติก่อนเนาะจ้า ว่ารสชาติเป็นจั่งใด เดี๋ยวจะเติมน้ำตาลอีกสักหน่อยหนึ่งจ้า เพราะว่าในเนื้อปลาทูก็จะมีความเค็มอยู่แล้วเนาะจ้า ยำปลาทูนี่กินเป็นเมี่ยงห่อใส่กับผักกะหล่ำผักกาด ห่อเป็นเมี่ยงกินก็ได้จ้า เป็นเมี่ยงปลาทูได้จ้า เดี๋ยวจะชิมรสอีกรอบนึงจ้า ว่ารสชาติจะเป็นจั่งใด ถ้าเราเฮ็ดเค็มโดดไปมันก็จะบ่แซ่บ เพราะว่าเนื้อปลาทูมันจะมีความเค็มอยู่แล้ว เดี๋ยวชิมรสเบิ่งก่อนจ้า ได้แล้วจ้า พอดีแล้ว จากนั้นก็จะใส่ต้นหอมผักชีที่หั่นไว้ อันนี้จะใส่รากผักชีที่หั่นไว้พร้อมจ้า มันจะได้มีความหอมของรากผักชีนำ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นอันเรียบร้อยจ้า ยำปลาทู เอาห่อกินกับกะหล่ำผักกาด กินเป็นเมี่ยงปลาทูก็ได้จ้า ลองเบิ่งได้เด้อ ถ้าผู้ใดอยากกินเมี่ยงปลาทู ตักเทใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า ยำนี่เป็นยำที่เฮ็ดสำหรับเมนูหนึ่งตัวเด้อจ้า สำหรับปลาทูหนึ่งตัวจ้า สำหรับยำนี่ก็เรียบร้อยแล้วจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับไอดินถิ่นบ้านบ้านแหน่เด้อจ้า ทั้งเพจเฟซบุ๊ก และก็ยูทูบ ไอดินถิ่นบ้านบ้านจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ดินถิ่นบ้านบ้านในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อ เพื่อบ่ให้พลาดในคลิปต่อๆ ไปจ้า